ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยหกสิบเก้าจงใช้กฎบ้านมาจัดการอย่างเหมาะสม อยู่เหวินห้าวคว้าแส้ของนางด้วยมือข้างหนึ่ง เหวี่ยงมันไปพันเข้าที่รอบคอของนาง จากนั้นจึงปลดเข็มขัดของสวีอีออกมาผูกเข้ากับแส้แล้วโยนมันขึ้นไปเขาดึงเข็มขัดเส้นนั้นขึ้นไปบนฟ้าแล้วแขวนคอฉุงหมิงหยางจนห้องต่องทั้งอย่างนั้นการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นในครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องไปแขวนคอให้ตายที่ประตูหน้าจวนข้าหรอก เจ้าตายซะที่นี่ก็สิ้นเรื่องแล้ว สวีอีรีบร้อนตะครุบที่เอวตัวเองมาป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเขาคลายออกจากกัน การกระทำนี้ทำให้คนรับใช้กับองครักษ์ของโจรตระกูลชูพากันตกใจต่างก็รีบวิ่งกรูกันเข้าไปหมายจะช่วยอยู่เหวินห้าวแผดเสียงดังด้วยความโกรธเกรี้ยวว่าใครก็ตามที่กล้าออกหน้ามาข้าจะกุดหัวมันผู้นั้นซะ ใบหน้าของชูหมิงหยางแดงกับดวงตาทั้งสองข้างเบิกโพลงจนแทบจะถลนออกมาอยู่แล้ว นางดิ้นรนสะบัดแขนขาเป็นพลวันแต่ยิ่งนางดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งถูกรัดแน่นมากขึ้นเท่านั้น ลำคอของนางถูกบีบรัดจนเกิดเสียงดังอึกอึกอักอักหลุบสายตาลงอย่างร้องขอความช่วยเหลือทันใดนั้นมันเอ๋ยหญิงรับใช้ข้างกายนางก็รีบพุ่งออกมาแล้วพูดว่า ท่านอ๋องถึงกับรังแกผู้หญิงอ่อนแอไร้ทางสู้เช่นนี้ช่างชั่วร้ายไม่สมเป็นชายชาตรีแม้แต่น้อย อยู่เหวินเฮามองประเมินส่วนสูงของสาวใช้คนนี้คร่าวๆจึงสรุปในใจว่านางผู้นี้คงจะเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นโสฟูชูในตอนนั้นแล้วใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรนั่นกับเขาแน่ด้วยความโกรธที่ประตูไปทั่วทุกอนุรูขุมขนแล้วจึงเงื้อเท้าข้างหนึ่งขึ้นแล้วเตะออกไปทันทีฝ่าเท้านั้นเตะเข้าที่หน้าท้องของนางเป็นการเตะที่รุนแรงมากจนนางกระเด็นปลิวออกนอกโถงไปเลยตรงๆแต่หลังจากที่นางปลิวออกไปนางใช้สองเท้ายันกับกำแพงแล้วเหินทะยานกลับมาราวกับลูกศรที่หลุดออกจากแล่งขว้างกริชเล่มหนึ่งออกจากมือไปตัดเข็มขัดเส้นนั้นชูหมิงหยางร่วงลงพื้นไปตรงๆนางทะยานเข้ามาหมายจะรับตัวเจ้านายไว้อยู่เหวินห้าวก็คว้าจับแส้ขึ้นมาแล้วสะบัดฟาดเข้าใส่นางทันที หากว่านางหลบหลีกมันชูหมิงหยางจะต้องร่วงลงไปกองกับพื้น หรือจะไม่หลบยอมลิ้มรสแส้ที่ฟาดมาเต็มๆนั่นแล้วตรงไปรับชูหมิงหยางให้ทัน นางยังคงไม่เคลื่อนตัวหลบยอมปล่อยให้แส้ฟาดเข้าที่หัวของนางจนเกิดเป็นรอยปื้นแดงแถบใหญ่ นางกัดฟันแล้วยื่นมือออกไปรับตัวชูหมิงหยางมา ก็หอบหายใจเอาอากาศเข้าปอดเฮือกใหญ่หน้าอกของนางอึดอัด แส้นั้นทรงพลังมากทั้งหน้าผากและหัวส่วนบนเกือบจะอาบไปด้วยสีแดงจากเลือดสดๆที่ไหลออกมาอยู่แล้วดวงตาของนางมืดมดมึงถึงท่านอ๋องอย่าได้รังแกจนเกินไปนักมิฉะนั้น อยู่เหวินเฮาหันไปมองโสฟูชูอย่างเย็นชาดวงตาแฝงแววเหี้ยมโหด โสฟูชูทนรับสายตาแบบนี้ไม่ได้หันไปร้องตวาดใส่สาวใช้ที่ชื่อมันเอ๋อว่าบังอาจนักยังไม่รีบถอยไปอีกหรือ พูดอย่างเยือกเย็นว่านายท่าน สิ่งที่คุณหนูรองพูดเป็นความจริงเจ้ากะข้าน้อยได้เห็นและได้ยินมาด้วยตาตนเองอ๋องฉู่สัญญาว่าจะแต่งกับคุณหนูรองจริง ฮ่าฮ่าทั้งยังบอกกับคุณหนูรองว่าให้กลับมายกเลิกงานแต่งแล้วรอเขามาสู่ขอคิดไม่ถึงว่าวันนี้จู่ๆอ๋องฉู่กลับปฏิเสธไม่ยอมรับทั้งยังพลิกลิ้นกล่าวหาว่าคุณหนูรองไปล่วงเกินเขาคำพูดเช่นนี้จะเชื่อได้อย่างไรกันหากไม่มีจดหมายของเขาส่งมาจะเป็นไปได้หรือว่าคุณหนูรองจะไปหาเขาโดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของตัวเองเช่นนี้ มีกระดิ่งอันหนึ่งอยู่ที่ข้อมือนางสั่นมันด้วยท่าทีคล้ายไม่ได้ตั้งใจเล็กน้อยดวงตาของนางเป็นประกายเหมือนเปลวไฟเอ่ยถามอย่างเคร่งขรึมว่าอ๋องฉู่ ท่านกล้าพูดหรือไม่ว่าเมื่อวานนี้ท่านไม่ได้สัญญาว่าจะแต่งงานกับคุณหนูรองบอกข้าทีว่าท่านไม่ได้มอบของแทนใจให้กับคุณหนูท่านกล้าบอกหรือไม่ว่า กระดิ่งที่ข้อมือของนางยังคงสั่นไหวไปมา ทำให้เกิดเสียงกริ๊งกริ๊งต่อเนื่องไม่หยุด อยู่เหวินเฮาเดินเข้าไปช้าๆใบหน้าไม่แสดงสีหน้าอารมณ์ใดๆออกมาให้เห็น เมื่อเข้าไปใกล้หมันเอ๋อกับชูหมิงหยางแล้วเขาก็นั่งยองๆลงไปมองไม่เห็นอารมณ์อะไรในสายตาของเขา ชูหมิงหยางจับข้อมือของค่อยๆนั่งตัวตรงร่องรอยของชัยชนะและความตื่นเต้นส่องประกายว่าผ่านขึ้นมาในดวงตาของนาง หนึ่งฝ่ามือหนักๆตบฉาดเข้าใส่ใบหน้าหมันเอ๋อไปตรงๆส่งผลให้นางหน้าหันไปอีกด้านยังไม่ทันที่นางจะฟื้นคืนสติกระดิ่งที่อยู่ในมือของนางก็ถูกบีบกระจุยแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่วงลงบนพื้นอยู่เหวินเฮายืนขึ้นแล้วใช้เท้ากระทืบซ้ำลงไปทันที หมันเอ๋อตกตะลึงอึ้งค้างชูหมิงหยางก็ตกตะลึงไปด้วยเช่นกัน อยู่เหวินเฮาหลุบสายตาลงมองชูหมิงหยางอย่างเย็นชาเจ้าคิดว่าแค่ใช้การสะกดจิตกับข้าแล้วข้าจะจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้นใช่หรือไม่สาวใช้ของเจ้าเก่งกาจในเรื่องการสะกดจิตและปลอมตัว วันนั้นนางแกล้งปลอมตัวเป็นโสฝูมาหาข้าที่กรมปกครองพร้อมกับเจ้าทันทีที่เจ้าเดินเข้าประตูไปก็เริ่มสะกดจิตข้าแล้วทุกคำทุกประโยคที่พวกเจ้าพูดกันข้าล้วนจดจำได้ทั้งหมด ใบหน้าของโสฝูฉูซีดเผือดเงื้อเท้าเตะใส่มันเอ๋อแล้วพูดอย่างเคร่งเครียดว่าเจ้าถึงกับบังอาจปลอมตัวเป็นข้าเลยหรืออยากตายนักใช่หรือไม่ มันเอ๋อกระอักเลือดออกมาเต็มปากพูดอย่างยากลำบากว่านายท่านเขาโกหกเจ้ากะของแทนใจคุณหนูเจ้ากะของแทนใจอยู่ที่ไหนแล้วรีบเอาออกมาให้นายท่านดูเร็วเข้า หยกชิ้นนั้นมันหักไปแล้วมันตกอยู่ในสวนท่านปู่เจ้าคะท่านให้ใครไปหามันที มันยังสามารถนำมารวมกันได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขากอดข้าจริงๆเรื่องวันนั้นมันทำลายชื่อเสียงของข้าไปจนป่นปี้แล้วอย่างไรเขาจะไม่แต่งข้าไม่ได้ขอร้องท่านปู่ ข้าไม่แต่งกับเจ้าเจ้าก็จะแต่งให้ข้าให้ได้หรือนี่เจ้าไม่มีกระจกหรืออย่างไรไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองอัปลักษณ์ขนาดไหนเป็นแค่คางคกยังคิดอยากกินเนื้อหงฟ้าของข้าแล้วมียังอายบ้างหรือไม่ สิ่งที่นางภาคภูมิใจที่สุดก็คือรูปร่างหน้าตาของนาง เบือนหน้าไปอีกทางแล้วพูดกับโสฝูฉู่ว่าโสฝู เรื่องนี้ท่านไปถามด้วยตัวเองดูก็ย่อมได้คนในกรมปกครองล้วนอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วพวกเขาได้เห็นด้วยตาตัวเองว่านางกับหญิงรับใช้ข้างกายนางแต่งกายเป็นท่านไปที่กรมปกครอง โสฟูชูจ้องมองชูหมิงหยางอย่างดุดันอยากจะตบนางให้ตายในฝ่ามือเดียวไปเสียให้รู้แล้วรู้รอดเขาไม่มีหน้าจะไปจัดการกับเรื่องพรรค์นี้ได้แน่ ฮ่าฮ่า ทั้งอ๋องชินลุ่ยกับเซียวเหยากงต่างก็จ้องมองดูอยู่ที่นี่กันชนิดตาไม่กระพริบไม่ว่าจะไม่เหลือหน้าให้อายอีกสักแค่ไหน เขากัดฟันถามไปรอบหนึ่งคำตอบที่ได้เป็นเอกฉันท์คือมีคนเห็นเขาเข้าไปในห้องข้างที่อ๋องฉู่ใช้พักกลางวันจริงๆใบหน้าของโสฟูชูเวลานี้เป็นสีดำสนิทไปแล้วสันนิษฐานได้ว่าเขาคงไม่เคยรู้สึกอับอายในการทำงานรับราชการได้มากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเขาถึงกับถูกสาวใช้คนหนึ่งปลอมตัวเข้าไปล่วงเกินลูกชายบ้านอื่นคนหนึ่ง เรื่องที่ยากที่สุดในเรื่องนี้คือไม่ว่าเขาจะยอมรับหรือปฏิเสธว่าวันนั้นถูกคนสวมรอยหรือจะยอมรับไปเลยตรงๆว่าคนที่ไปวันนั้นคือตัวเขาเองแท้ที่จริงแล้วผลสรุปก็จะเหมือนกันนั่นคือถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกสวมรอย ก็แปลว่าเป็นเขาเองที่พาหลานสาวเข้าไปล่วงเกินอยู่เหวินเฮา เมื่ออยู่เหวินเฮาได้เห็นเจ้าจิ้งจอกเฒ่าในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้เขาก็นั่งลงยกเท้าขึ้นไขว่ห้างพูดอย่างเย็นชาว่าวันนี้ต่อหน้าเสด็จอากับเซียวเหยากงจวนตระกูลฉูจะต้องให้คำอธิบายที่ชัดเจนแก่ข้า ชูหมิงหยางทำลายชื่อเสียงของข้าไปแล้วเป็นการสร้างเงามืดอันเป็นบาดแผลทางใจอันใหญ่หลวงต่อข้า จะให้ข้าลงมือเองหรือโสฟูชูจะใช้กฎบ้านท่านมาจัดการให้เรียบร้อยไม่ว่าใครก็อย่าได้คิดจะเกลี้ยกล่อมข้าให้สงบลงหรือให้ข้ายอมละเว้นโทษนางทั้งสิ้น พวกเจ้ายังไม่เคยถูกคนอัปลักษณ์เช่นนี้ล่วงเกินย่อมไม่รู้ถึงความลำบากใจอับอายและความอัปยศสู่เช่นข้าถ้านางไม่ถูกลงโทษข้าก็ไม่อาจปล่อยวางความทุกข์ในใจได้เป็นแน่ เซียวเหยากงจ้องมองเพื่อนร่วมงานเก่าของเขาอย่างเห็นอกเห็นใจแล้วกล่าวว่าพี่ฉูเรื่องนี้พวกเราไม่อาจสอดมือเข้าไปยุ่งด้วยได้จะอย่างไรท่านก็ไม่ควรให้อ๋องฉูต้องทนทุกข์กับความน้อยเนื้อต่ำใจเช่นนี้ไปเปล่าๆได้ โซฟูชูไม่อาจระงับความโกรธเกรี้ยวนี้ไว้ได้อีกต่อไปจึงตะโกนอย่างรวดเร็วว่าเริ่มเถอะ ใช้กฎบ้านจัดการลงทัณฑ์เดี๋ยวนี้ ชูมิงหยางเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นพูดอย่างโศกเศร้าว่าท่านปู่เป็นหลานต่างหากที่เป็นคนต้องน้อยเนื้อต่ำใจทำไมท่านถึงไปช่วยคนนอกแต่ไม่ช่วยข้าล่ะ โซฟูชูกัดฟันกรอดหันไปจ้องหน้านางทันที หุบปากให้ข้าเดี๋ยวนี้ เจ้าทำข้าอับอายขายหน้าจนไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนดีแล้ว กฎลงทัณฑ์ประจำบ้านปรากฏขึ้นเป็นไม้เท้าหนาขนาดใหญ่ท่อนหนึ่งโซฟูชูรับมาด้วยมือเดียวแล้วกระแทกมันลงกับพื้นอย่างแรงถึงขั้นเกิดความรู้สึกว่าพื้นสั่นสะเทือนขึ้นมาเลยทีเดียว ชูมิงหยางตกใจมากแต่ปากยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นางจ้องมองอยู่เหวินเฮาตาเขม็งแผ่เสียงดังลั่นว่าอยู่เหวินเฮาอย่าลำพองใจให้มันมากนักกระทั่งสวะชั้นต่ำไร้ค่าไร้ราคาอย่างหยวนชิงหลิงเจ้ายังยอมแต่งด้วยได้ค่าดูถูกเจ้านักแค่ยอมลดตัวไปเป็นชายารองให้เจ้า ก็นับว่าไว้หน้าเจ้ามากแล้ว เจ้าอย่าได้อวดดีไม่รับน้ำใจนี้ไปหน่อยเลยสักวันเจ้าจะต้องเสียใจแน่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบคนน่ารำคาญโผล่มาอีกหนึ่งแล้ว ทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกมาไม้เท้าของโสฟูชูก็ฟาดลงไปแล้วเรียบร้อย มีเพียงเสียงไม้ที่ดังสนั่นยามฟาดลงไปบนเนื้อหนักๆชูหมิงหยางเจ็บจนกรีดร้องออกมาออกมาอย่างน่าเวทนาจับหัวตัวเองหมอบคลานลงกับพื้นแต่หลังจากนั้นก็ฝืนกัดริมฝีปากแน่นไม่ส่งเสียงร้องออกมาอีก ชูหมิงช่วยรีบวิ่งเข้ามาเมื่อเห็นฉากนี้นางก็รีบเข้าไป แต่ฝีเท้าของนางก็หยุดลงอย่างช้าๆมองดูท่อนไม้ฟาดลงบนหลังและขาของชูหมิงหยางในใจพลันเกิดความรู้สึกบางอย่างคล้ายๆความสาแก่ใจลึกๆที่ไม่อาจบรรยายออกมาได้ สุดท้ายชูหมิงหยางก็กลั้นเสียงร้องไม่ไหวไม้นั้นที่ฟาดลงมาโสฟูชูใช้พละกำลังอย่างมากตีแต่ละครั้งจนเนื้อหนังปริแตกอย่างน่ากลัว มันเอ๋อรีบพุ่งเข้าไปหมายจะคว้าไม้เท้าในมือของโสฟูชูให้พ้นตัวเจ้านายอยู่เหวินเฮาพลันคว้าถ้วยชาขึ้นมาแล้วขว้างออกไปทันทีถ้วยชาลอยเข้าไปกระแทกก็ใส่หน้าผากมันเอ๋อเต็มเปานางเลือดไหลอาบเต็มใบหน้ามันเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองมาอยู่เหวินเฮาอย่างขุ่นเคืองเลือดไหลหยดเป็นทางดูแล้วน่าสะพรึงกลัวจนยากจะบรรยายอ๋องฉู่เจ้าถึงกับคิดเล็กคิดน้อยกับผู้หญิงคนหนึ่งขนาดนี้ เจ้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายจริงๆนั่นล่ะ สาวใช้ของตระกูลฉู่ อวดดีได้ถึงเพียงนี้เชียว ข้านับว่าได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆอ๋องชินลุ่ยกล่าวอย่างเย็นชา ไม้เท้าของโสฟูชูฟาดเข้าใส่มันเอ๋อเต็มเหนียวมันเอ๋อกัดฟันทนรับความเจ็บปวดนั้นไว้ไหนท่านท่านจะทุบตีข้าน้อยให้ตายก็ได้ แต่ท่านได้โปรดละเว้นคุณหนูรองด้วยเถิดเจ้ากะ คนในตระกูลฉู่ต่างก็คุกเข่าร้องขอความเมตตาพ่อแม่ของฉู่หมิงหยางรีบเข้าดูเหตุการณ์พบว่าฉู่หมิงหยางถูกทุบตีจนเกือบจะตายแล้วพวกเขาจึงรีบเข้ามาหยุดคุกเข่าลงอ้อนวอนร้องขอความเมตตากันอย่างน่าเวทนา ชูหมิงหยางนอนคว่ำอยู่บนพื้นทั้งร่างเจ็บปวดจนไร้เรี่ยวแรงริมฝีปากของนางถูกกัดจนแตกเลือดไหลหยดลงมาไม่หยุดนางจ้องมองอยู่เหวินเฮายกข้อศอกขึ้นเพื่อช่วยทรงตัวเล็กน้อยแล้วพูดอย่างอาฆาตมาตร้ายว่าทุกสิ่งที่เจ้าทำกับข้าในวันนี้ข้าเก็บมันเอาไว้ในใจแล้ววันหน้าข้าจะต้องให้เจ้าชดใช้คืนมาเป็นสิบเท่า อยู่เหวินเฮาไม่แม้แต่จะชายตามองนางเมื่อครู่เขานับตามในใจแล้วพบว่ามันครบสามสิบครั้งพอดีโทสะในใจก็สลายหายไปเกินครึ่งเขายืนขึ้นและพูดกับโสฟูฉูว่าโสฟูขอตัวลา ไม่ได้พูดว่าให้อภัยแล้วหรือไม่พูดถึงการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น แค่กลับไปทั้งอย่างนั้น สวีอีรีบวิ่งตามหลังไปอย่างรวดเร็ว กระทั่งเซียวเหยากงกับอ๋องชินลุ่ยก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเป็นเรื่องธรรมดาที่เซียวเหยากงกับอ๋องชินลุ่ยจะถูกทิ้งไว้ให้จัดการตามเก็บเรื่องยุ่งเหยิงที่เกิดรวมถึงพูดคำหวานหูดีๆสักสองสามประโยคปิดท้าย ชูหมิงช่วยหันหลังแล้วรีบวิ่งไล่ตามออกไปเข้าไปหยุดอยู่เหวินเฮาเอาไว้ในสวน อยู่เหวินเฮาหันกลับมามองนางด้วยสายตาเย็นชาพระชายาฉีมีธุระอะไรหรือ ชูหมิงช่วยเดินเข้าไปช้าๆยื่นมือออกไปในฝ่ามือของนางมีหยกพกที่แตกออกเป็นสามเสียงของเขาอยู่ในนั้น นี่เป็นหยกที่เจ้าหวงแหนมาโดยตลอดเอากลับไปเถอะลองดูว่าจะซ่อมแซมกลับสู่สภาพเดิมได้หรือไม่ชูหมิงช่วยพูดเบา ฮ่าฮ่า ใบหน้าของเขายังคงหล่อเหลาเช่นเดิมมีรอยแผลเป็นที่กระดูกคิ้ว เหนือสิ่งอื่นใดมันทำให้ดูมีเสน่ห์ยิ่งกว่าเดิม ยามที่เขายืนอยู่กับอ๋องฉีเมื่อไหร่อ๋องฉีจะเป็นได้แค่คนไร้ความสามารถไปทันที ไม่มีใครรู้หรอกว่าตอนนี้นางเสียใจภายหลังมากแค่ไหน แม้ว่าหยกชิ้นนี้จะหักไปแล้วแต่มันเป็นของพระราชทานมาจากเสด็จปู่ถึงตัวหยกจะบุบสลาย แต่ซากมันก็สมควรต้องนำกลับไปอยู่ดี ชูหมิงช่วยยังคงยื่นมืออยู่อย่างนั้นรอให้เขารับมันไป แต่อยู่เหวินเฮาไม่ต้องการจะใกล้ชิดกับนางให้มาก จึงรอให้นางกลับด้านแล้วส่งมา ด้วยวิธีนี้มือของทั้งคู่จะมีโอกาสสัมผัสกันได้กลางอากาศในชั่วขณะหนึ่งชูหมิงช่วยฝืนยิ้มอย่างขมขื่นระหว่างเราสองความสัมพันธ์มันขึ้นสนิมจนเข้าหน้ากันไม่ติดถึงเพียงนี้ไปแล้วช่างน่าเศร้าเสียจริงนะ อยู่เหวินเฮาไม่ได้พูดอะไรแค่พยักพเยิดส่งสัญญาณไปให้สวีอี สวีอียื่นตรงเข้ามาคว้ามันไปด้วยมือข้างหนึ่งช่วงเวลาที่ไปสัมผัสโดนมือของชูหมิงช่วยเขาก็รีบกล่าวคำขอโทษอย่างรวดเร็ว อยู่เหวินเฮาหันหลังกลับชูหมิงช่วยก็รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดเขาไว้ มีอะไรอีกหรืออยู่เหวินเฮาถามพลางขมวดคิ้วมุ่น ข้าแค่ต้องการคำพูดเพียงประโยคเดียวของเจ้า เจ้ายังคงรักษาคำมั่น ในเรื่องที่ได้รับปากข้าไว้ในตอนนั้นหรือไม่ ชูหมิงช่วยถามโดยไม่คำนึงว่ายังมีสวีอีอยู่ที่นั่นด้วยอีกคน ขอบตาแดงเรื่อคล้ายจะร้องไห้ ดวงตาของสวีอีเบิกโพลงหูผึ่งขึ้นมาทันใด อยู่เหวินเฮาจ้องเขาแวบหนึ่งมีสวีอีอยู่ด้วยจะพูดเรื่องอะไรก็ล้วนไม่ค่อยสะดวกใจนัก พระชายาฉี อยู่เหวินเฮาพูดอย่างเคร่งขรึมข้าคิดว่าเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็จงปล่อยให้มันผ่านไปเก็บเพียงความทรงจำดีๆเอาไว้นั่นถึงจะเป็นการดีที่สุดสำหรับเราทุกคนนะ แววตาสิ้นหวังปรากฏขึ้นในดวงตาของชูหมิงชุยพูดกันตรงๆแล้ว เหตุผลก็ยังเป็นเพราะหยวนชิงหลิงสินะสมัยก่อนเจ้ายังไม่เคยปฏิบัติต่อข้าดีเท่ากับที่เจ้าปฏิบัติต่อนางเลยด้วยซ้ำอยู่เหวินเฮาพูดว่าข้าได้รับความกรุณาจากนางทั้งไม่รังเกียจข้าทั้งเต็มใจที่จะคลอดลูกให้ข้าหากข้าไม่ดีต่อนางคงต้องถูกฟ้าผ่าจนหาซากไม่เจอไปแล้วน้องเจ็ดเองก็ดีต่อเจ้าไม่น้อย ข้าหวังว่าพระชายาฉีจะหวงแหนช่วงเวลาดีๆเช่นนี้เอาไว้ให้มาก เขาแต่งพระชายารองไปแล้วชูหมิงช่วยพูดอย่างเย็นชา ชายารองคนนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นคนจัดหามาให้เขาเองหรอกหรือข้าได้ยินมาว่าเพื่อที่จะให้เขารับชายารองเจ้าถึงกับไปเข้าเฝ้าไทเฮาเพื่อทูลขอต่อเบื้องพระพักตร์ด้วยตนเอง ในเมื่อเจ้าเป็นฝ่ายไปทูลขอด้วยตนเองนั่นก็คิดได้เพียงประการเดียวว่าเจ้าต้องยินดีกับเรื่องนี้ มองเขาอย่างกระตือรือร้นลดเสียงให้ต่ำที่สุดพยายามไม่ให้สวีอีได้ยินสุดท้ายข้าขอถามเจ้าอีกครั้ง หากข้ากับอ๋องชียขาดจากกันเจ้ายินดีหย่ากับหยวนชิงหลิงแล้วมาแต่งข้าเป็นชายาของเจ้าหรือไม่เรื่องอะไรที่หยวนชิงหลิงทำได้ข้าเองก็สามารถทำได้เช่นกันข้ายินดีคลอดลูกให้เจ้าโดยจะไม่พร่ำบ่นอะไรทั้งสิ้น เขาเบิกตากว้างจนแทบถลนรีบสูดลมหายใจเข้าออกเฮือกใหญ่ๆไม่ได้การแล้วเรื่องนี้ต้องบอกพระชายาให้ได้ต้องให้พระชายาเตรียมการระวัง แค่พูดอย่างเฉยเมยว่าเสียงของพระชายาชีเบาเกินไปข้าฟังไม่ได้ยินหรอก เผอิญข้ายังมีธุระต้องไปจัดการ พูดจบก็รีบสาวเท้าก้าวเดินออกไปราวกับว่าถูกภูตผีวิญญาณร้ายไล่ตามอย่างไรอย่างนั้น สวีอีก็พูดขึ้นว่าท่านอ๋องคำพูดเมื่อครู่จะบอกกับพระชายาได้หรือไม่ขอรับข้าน้อยรู้สึกว่าพวกเราควรจะบอกพระชายา พลางปลายตามองสวีอีอย่างเย็นชาสวีอี สวีอีพูดละล่ำลักว่าแต่ว่าพระชายาฉี หากไม่ได้เห็นแก่ความจงรักภักดีของเจ้าล่ะก็ ป่านนี้ข้าคงจะไล่ตะเพิดเจ้าออกไปเสียนานแล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้น สวีอีถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งอกดียิ่งนัก ข้าน้อยไม่อยากเป็นบ่าวที่เที่ยวไปไล่โพลธนาความลับของเจ้านายเลยขอรับ เจ้าไม่อยากแต่กลับทำได้อย่างคล่องแคล่วเชียวนะ เจ้ามันบ่าวหัวสุนัขจอมประจบสอพลออยู่เหวินเฮาด่าเสร็จก็ควบม้าตะบึงออกไป ส่วนทางจวนตระกูลฉูนั้นเซียวเหยากงกับอ๋องชินลุ่ยที่ถูกทิ้งไว้ย่อมมีหน้าที่ต้องสร้างความสมานฉันท์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่แล้ว ชูหมิงหยางถูกลากออกไปรักษาตัวแล้วแต่ปากของนางกลับยังแข็งกร้าวดื้อด้านไม่เปลี่ยน นางยังคงยืนยันว่าจะแต่งให้อยู่เหวินเฮาเท่านั้นจะไม่ยอมแต่งให้อ๋องชีเด็ดขาด ฮูหยินใหญ่ชูดุด่านางด้วยความโกรธจัดไปหนึ่งยกแต่ก็จนใจทำอะไรไม่ได้ โซฟูชูพาเซียวเหยากงกับอ๋องชินลุ่ยกลับไปที่ห้องหนังสือใบหน้าเขียวคล้ำดูไม่ได้ เซียวเหยากงพูดจาปลอบใจอย่างผ่อนคลายว่าช่างเถอะหน้า นางยังเด็กไม่รู้ความ เจ้าก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องโกรธขนาดนั้นเลย สำหรับเซียวเหยากงและโสฟูชูยังพอจะเผชิญหน้าได้ไม่ละอายเท่าไหร่นัก แต่อ๋องชินลุ่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยหน้าเขาตอนนี้จึงไม่มีที่สำหรับจะให้เอาไปเก็บซ่อนได้อีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครู่นี้ที่ชูหมิงหยางถูกลากออกไปปากนางก็ยังร่ำร้องว่าจะแต่งให้อยู่เหวินเฮาให้จงได้เขาก็แทบอยากจะขุดหลุมและฝังตัวเองลงไปให้มิดชิดสิ้นดีเขาไม่เคยได้พบเจอกับความอับอายขายหน้าขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต อ๋องชินลุ่ยรู้ดีว่าสถานะของเขาในเวลานี้สร้างความกระอักกระอ่วนแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงหาข้ออ้างเรื่องการกล่าวขออภัยในวันนี้เสร็จก็จากไปทันที โสฟูฉูซุดนั่งลงบนเก้าอี้จ้องเซียวเหยากงตาเขม็งเจ้าควรจะส่งจดหมายมาให้ข้าเตรียมตัวก่อนข้าจะได้ไม่ถูกเจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอยู่เหวินเฮานั่นถามถอนงอกแบบนี้ เซียวเหยากงแบมือออกนี่ก็โทษข้าไม่ได้หรอกนะ ตอนที่เขามาถึงจวนเขาก็ขอร้องแกมบังคับให้ข้าตามมาที่นี่ด้วย ทั้งยังไม่อนุญาตให้ข้าส่งจดหมายแจ้งให้เจ้ารู้ก่อนด้วยพี่ฉู่ไม่ใช่ข้าอยากจะตำหนิเจ้าหรอกนะเจ้าห้าเป็นคนที่ได้รับความเสียหายแต่พูดอะไรไม่ได้เพราะจวนตระกูลฉู่ของเจ้าที่สุดแล้วล่ะนะ วันนี้คงจะสุดกลั้นแล้วจริงๆถึงได้เล่นใหญ่เสียขนาดนี้ท่านไม่ลองคิดดูดีๆล่ะ ท่านอ๋องผู้สูงส่งงามสง่าขึงกลับโดนบุกเข้าไปล่วงเกินถึงกรมปกครองที่ตัวเองดูแลอยู่กลางวันแสกๆหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปเขาจะยังมีหน้าอยู่เป็นคนได้อีกหรือเขาจะยิ่งอับอายขายหน้ายิ่งกว่าเจ้าเสียอีก เขาชะงักไปชั่วครู่แล้วส่ายหน้าระรัวแต่หากพูดกันจริงๆแล้ว หากว่าข่าวนี้แพร่กระจายออกไป เจ้าทั้งสองก็ต้องขายหน้ากันทั้งคู่นั่นล่ะ เจ้าถึงกับถูกสาวใช้คนหนึ่งสวมรอยเพื่อเข้าไปล่วงเกินอ๋องชินถึงในกรมการพระนคร ช่างเป็นอะไรที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยจริงๆนะนี่